นี้ก็มาพบกับกระผม Krunan ดำสีใหม่เช่นเคยนะครับในช่อง Krunan Channel วันนี้นำเอาหนังสือ Access 2 นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.2 ทั่วประเทศนะครับที่ใช้หนังสือเล่มนี้คือหนังสือเล่มสีเขียวๆอย่างนี้นะครับผม วันนี้มาสอนหน้าที่ 10 กันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าในเนื้อเรื่องเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับเป็นหน้าตาของหนังสือหน้าที่ 10 นะครับของสำหรับหนังสือนักเรียนชั้นม.2 นะครับ ก็ยังเป็นหน่วยเริ่มต้นอยู่นะครับนั่นก็คือกำลังวอร์มเครื่องอยู่นะครับนะยังไม่ได้เข้าหน้าที่ 1 เลยนะครับนะเรียนมา 10 หน้าแล้วนะครับยังไม่ได้เข้าบทที่ 1 เลยเป็นการวอร์มเครื่องกันก่อนนะครับนะ Starter Unit D นะครับก็คือหน่วยเริ่มต้นเป็นหน่วย D นะครับนะ A B C D เรียนเรื่อง Family นะครับ Family ก็แปลว่าครอบครัว ผังครอบครัวในที่นี่คือเป็นผังครอบครัวของลินนะครับ Family Tree Family Tree แปลว่าผังต้นไม้นะครับนะผังอย่างนี้นะครับก็เรียกว่าผังต้นไม้ ของครอบครัวของลิน นะครับผังรูปต้นไม้ของครอบครัวลินเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูก่อนว่าลินคือใครนี่ลินคือคนนี้นะครับคือเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ LYN นะครับชื่อลิน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าลินเนี่ยเป็นหลักนะครับในการอธิบายว่าคนไหนคือคุณพ่อคุณแม่คนไหนคือพี่คือน้องคนไหนคือคุณลุงคุณป้าแล้วไหนคือคุณตาคุณยายนะครับ โดยเรามาเรียนคำศัพท์นะครับ vocabulary คำศัพท์ family member ก็คือสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะครับ นี่นะครับ family members member แปลว่าสมาชิกเติม s ก็สมาชิกหลายคนนะครับในครอบครัว vocabulary แปลว่าคำศัพท์ คำสั่งข้อหนึ่งใหญ่นะครับบอกว่า listen and repeat listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ repeat แปลว่าทบทวนหรืออ่านตาม What are these words? These words ก็คือคำศัพท์ใน 1-7 นะครับนะคือคำศัพท์เหล่านี้ these words what are นะครับ are คือ what อะไรคำศัพท์เหล่านี้คืออะไร in your language ในภาษาของคุณ ก็คือคำศัพท์เหล่านี้ในภาษาของคุณเรียกอะไรนั่นเองนะครับภาษาอังกฤษเรียก grandfather grandmother แต่ภาษาไทยเรียกอะไรครับเรียกคุณปู่คุณตาหรือคุณย่าคุณยาย หรือมีอีกศัพท์หนึ่งนะครับก็คือ grandparents นะครับถ้า grandparents เนี่ยแปลได้4ท่านเลยนะครับก็คือคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายนะครับผม ลองฟังสำเนียงของชาวต่างชาติดูนะครับว่าการเรียกคำศัพท์เขาเรียกอย่างไรนะครับ
Starter Unit D. Exercise 1, page 10.
1,
Grandfather, grandmother.
2,
Father, mother.
3,
Brother, sister.
4,
Uncle, aunt.
5,
Husband, wife.
6,
Son, daughter.
7.
Cousin, cousin.
โอเคครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับนะฟังสำนวนต้นฉบับไปแล้วเรามาฟัง สำเนียงของคุณครูบ้างนะครับนะ grandfather grandmother นะครับ grandfather แปลได้สองท่านนะครับ ก็คือคุณตาและคุณปู่ ส่วน grandmother ก็แปลว่าคุณยายและคุณย่านะครับ father and mother ก็คือคุณพ่อและคุณแม่ ศัพท์เหล่านี้นะครับนักเรียนถือว่าง่ายๆนะครับนะนักเรียนเรียนตั้งแต่อนุบาลแล้วนะครับ คุณครูคิดว่าอย่างนั้น แต่สมัยคุณครูเนี่ยคุณครูมาเริ่มเรียน A B C D เอาชั้นป .5 นะครับนะ ก็เลยพูดถึงเด็กสมัยนี้นะครับ father mother คุณพ่อคุณแม่ brother sister นะครับ brother นี่แปลว่าทั้งพี่ชายและน้องชาย sister ก็เหมือนกันแปลว่าพี่สาวน้องสาว แต่ถ้าเราต้องการให้ระบุแน่นอนลงไปนะครับ ว่าเป็นพี่ชายก็เป็น older brother หรือว่า elder brother นะครับ ถ้าเป็นน้องชายก็เป็น younger brother นะครับ sister ก็เหมือนกันนะครับ older sister หรือว่า elder sister นะครับ แปลว่าพี่สาว แต่ younger sister แปลว่าน้องสาว uncle นะครับ แปลว่าคุณลุงหรือคุณอานะครับ ที่เป็นผู้ชาย นะครับ ส่วน aunt แปลว่าคุณป้าหรือแปลว่าคุณน้านะครับนะ คุณน้าทั้งเป็นทั้ง คุณน้าที่เป็นผู้หญิงนะครับนะ husband นะครับ แปลว่าสามีนะครับ wife แปลว่าภรรยา son แปลว่าลูกชาย daughter แปลว่าลูกสาว cousin นะครับอ่านว่า cousin นะครับ แปลว่าลูกพี่ลูกน้อง หรือแปลว่าญาตินะครับ นะนี่คือคำแปล โอเคนะครับ ไปต่อหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 2 นะครับเขาบอกว่า look at the Lin's family tree ให้ดูที่ผังนะครับ ผังครอบครัวผังต้นไม้นะครับ ครอบครัวของลิน เพราะฉะนั้นผังนี้นะครับคุณครูถึงได้บอกว่าเป็นผังครอบครัวของลินนะครับนะ ซึ่งในหนังสือก็ไม่ได้เขียนให้แต่คุณครูเขียนให้เองนะครับ จะได้ทราบว่านี่คือผังครอบครัวของลินนะครับ ก็บอกไว้ดูในผังครอบครัวของลินแล้วให้ complete the sentences sentences แปลว่าประโยคหลาย ๆ ประโยค complete ทำให้สมบูรณ์ with ด้วย the correct name ด้วยการใส่ชื่อที่ถูกต้องนะครับ นี่คือคำแปล ตัวอย่างนะครับเขาทำให้ว่า Morrison Marion นะครับคุณครูอ่านว่า Marion ก็แล้วกันนะ หรือจะอ่านเป็น Marion ก็ได้นะครับ Marion is Lynn's aunt aunt ในที่นี้เราแปลลงระบุลงไปเลยนะครับว่าเป็น อานะครับนะอาผู้หญิง เพราะว่าตามรูปภาพเห็นไหมครับเนี่ย Marion Marion คือคนนี้นะครับ Marion คนนี้นะครับ นี่ลินนะครับ นี่คือคุณพ่อของลินนี่คือคุณแม่ เพราะฉะนั้นมาริออนก็คือน้องของคุณพ่อ น้องของคุณพ่อ น้องของคุณพ่อนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาผู้หญิงหรืออาผู้ชาย เพราะฉะนั้นอาเราก็เลยแปลว่ามาริอันคืออาของลินนะครับ ส่วนข้อ 2 ให้เราใส่ชื่อเอาเองนะครับนะ นั่นก็คือชาลีและก็มาริออนนะครับ คือพ่อแม่ของคารอน นี่คือคำแปลนะครับ ชาลีและมาริออนนะครับ นี่ชาลี นี่มาริออนคือพ่อแม่ของคารอนนี่นะครับคารอนนะครับผมคุณครูไม่เลื่อนภาพขึ้นไปแล้วนะครับนะ เพราะว่ามันเลื่อนไปเลื่อนมาตาลาย เอาเป็นว่านะครับริต้าคือริต้านี่คือคุณปู่หรือคุณย่า คือคุณย่านะครับนะ เพราะเป็นแม่ของพ่อนะครับ เป็นแม่ของพ่อนะครับ พ่อของลินชื่ออะไรนะ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง คุณครูก็จำไม่ค่อยได้ชื่อโทนี่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณย่าริต้านะครับ เป็นคุณย่าของลินนะครับ เมื่อกี้จำได้นะครับ โทนี่นะครับคือคุณลุงนะครับของคารอนนะครับ uncle ตรงนี้นะครับ ไม่ได้แปลคุณอาแล้วนะครับนะเอาตามความเป็นจริงตามรูปภาพ ก็เป็นคุณลุงของเท็ดและคารอน ส่วนอีฟนะครับก็คือภรรยาของคุณโทนี่นะครับ หรือว่าเป็นแม่ของลินนั่นเองนะครับ ชาลีนะครับก็คือเป็นสามีของคุณมาริออนนะครับ เวลาแปลนะครับ นักเรียนแปลจากหน้าก่อนนะชาลีก็คือคุณชาลี husband นะครับเป็นสามีนะครับ แล้วก็ apostrophe s แปลว่าของคุณมาริออนนะครับ is แปลว่าเป็นโทษทีครับแปลว่า is ก่อน ข้อที่ 7 นะครับลินคือ cousin นะ cousin ในที่นี้นะครับ ไม่ได้แปลว่าญาติแล้วนะครับนะต้องแปลว่าลูกพี่ลูกน้องนะครับนะ ลินเป็นลูกพี่ลูกน้องของเท็ดกับคารอนนะครับ เพราะเท็ดกับคารอนเป็นลูกของ คุณอานะครับนะของคุณอามาริออนนะครับ ลินนะครับคือลูกสาวนะครับของคุณโทนี่และก็คุณแม่อีฟนะครับ เท็ดนะครับเป็น ลูกชายของคุณชาลีและคุณมาริออนนะครับ เท็ดเป็นลูกชาย ไบรอันนะครับไบรอันเป็นพ่อนะครับนะของ คุณมาริออนและคุณโทนี่นะครับ คุณไบรอันหรือว่าเป็นคุณปู่ ของลินนั่นเองนะครับ คุณโทนี่นะครับเป็น พี่ชายนะครับนะตามในภาพ เป็นพี่ชายนะครับไม่ได้เป็นน้องชายนะเป็นพี่ชายของคุณมาริออนนะครับคุณโทนี่ ส่วนคุณคารอนนะครับ ก็เป็นพี่สาวนะครับนะตามในภาพเป็นพี่สาวของเท็ด แล้วก็คุณริต้านะครับซึ่งเป็นคุณย่าของลินนะครับก็เป็นคุณแม่ของ นะครับคุณโทนี่และก็คุณมาริอัน นะครับผมนี่คือคำแปล นะครับนี่คุณครูเฉลยให้แล้วนะครับใส่ชื่อลงไปทีนี้นะครับข้อที่3เขาบอกว่าให้รอ ให้วาดภาพนะครับ your family tree นะครับก็คือผังต้นไม้ของครอบครัวของคุณนะครับ ให้ present ให้นำเสนอ your family tree นะครับผังต้นไม้ของครอบครัวของคุณ to the class นะครับต่อเพื่อนในชั้นเรียน คุณครูก็ทำคร่าวๆนะครับให้นักเรียนเห็น นั่นก็คือนะครับนี่ภาพของคุณครูนะครับชื่อว่าอภินันท์ครูอภินันท์ดำสีใหม่ แล้วก็ภรรยาของคุณครูนะครับชื่อว่ากัลยานะครับดำสีใหม่หรือชื่อเล่นชื่อแม็กนะครับ แล้วก็มีลูกสาวนะครับคนพี่ชื่อธนดานะครับหรือชื่อเล่นชื่อมิว แล้วก็มีน้องชายนะครับลูกชายของคุณครูชื่อพี่ชาชาญนะครับหรือน้องแฟม ซึ่งมีคลิปการเล่นฟุตบอลนะครับอยู่ในช่อง krunan channel ด้วยนะครับนี่ถือแชมป์ถ้วยฟุตบอลนะครับ ทั้งหมดนี้เรียกว่าผังอภินันท์ Family Tree นะครับคือผังต้นไม้ครอบครัวของครูอภินันท์เองนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาเขียนเป็นประโยคกันนะครับ ประโยคแรกเราก็อาจจะเขียนได้ว่านะครับกัลยา is อภินันท์ wife นะครับก็คือคุณกัลยาเป็น ภรรยาของครูอภินันท์นะครับ อภินันท์ is กัลยา husband นะครับคุณครูอภินันท์นะครับเป็นสามีของคุณกัลยา ธนดา is อภินันท์ and กัลยา daughter นะครับธนดานะครับเป็นลูกสาวของครูอภินันท์และคุณแม่และภรรยานะครับคือคุณกัลยา พิชาชาญ is อภินันท์ and กัลยา son นะครับพิชาชาญนะครับเป็นลูกชายของครูอภินันท์และคุณกัลยานะครับ ธรดา is พิชาชาญ sister นะครับ คุณธรดาเป็นพี่สาวนะครับของคุณพิชาชาญ แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะครับ เขียนได้ 6 ประโยคเป็นอย่างน้อยนะครับนะพิชาชาญ is ธรดา brother พิชาชาญนะครับเป็นน้องชายของคุณธรดานะครับ หรือชื่อเล่นนะครับนะพี่มิวนะครับน้องแฟม แล้วก็ภรรยาของคุณครูก็คือชื่อเล่นชื่อแม็กนะครับนะชื่อเหมือนผู้ชายนะครับ ส่วนคุณครูนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อนันนะครับนะ โอเคครับก็เป็นนั้นว่า Family Tree นะครับ หน้าที่ 10 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.